สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in U S A by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัส วันนี้ผมขับรถไปทำงานนะครับ ผมเข้างานบ่ายสองนะครับ นี่ออกจากบ้าน บ่ายโมง ยี่สิบนาทีนะครับ ใช้เวลาในการขับรถไปทำงานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เลี้ยวขึ้นฟรีเวย์หรือทางด่วนนะครับ ทางด่วนไม่ต้องเสียตังค์นะครับ การขับรถนะครับ ต้องขับตาม speed limit นะครับ อัตราความเร็วไว้นะครับ หรือว่าเร็ว กว่าประมาณสิบ ก็ได้นะครับ ไม่ใช่เร็วมากเหมือนกับแข่งรถ นะครับ ตำรวจเขาจะมี จอดตามมุมต่างๆนะครับ บนทางด่วนก็มีนะครับ เพราะว่า เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ คนขับรถถ้าขับเร็วเกินไปถ้าเห็นรถตำรวจ เขาก็จะชะลอนะครับเป็นปกตินะครับ ถ้าขับตาม speed limit นะครับ อัตราความเร็วที่เขากำหนดไว้ เราก็ขับเลนขวาสุดนะครับ ส่วนเลนซ้าย ทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เร่งความเร็ว เกิน อัตราที่เขากำหนดได้นะครับ แต่ไม่ต้องมากเกินนะครับ แล้วก็เวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรควรที่จะ เปิดไฟเลี้ยวให้เขารับรู้นะครับ ข้างหน้านะครับ The Las Vegas Strip เห็นสนาม อเมริกันฟุตบอล ของเมือง Las Vegas นะครับ Rider Las Vegas อยู่ติดกับทางด่วนนะครับ ตรงข้ามกับแมนเตเลเบล เดลาโน ก็ใกล้จะหมด summer แล้วนะครับฤดูร้อน อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ฟาเรนไฮต์นะครับ หมดหน้าร้อน summer เข้าสู่ fall เดี๋ยวจะเข้าไปที่จอดรถของพนักงานตรงนี้นะครับ นี่นะครับชั้นบนสุด ชั้นล่าง เมื่อกี้ก็จอดได้นะครับจะลงจากชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ผมจะขับมาให้ท่านดูวิวข้างบนนี้นะครับ ดูบรรยากาศ วิวข้างบนนี้นะครับดูสนาม ฟุตบอลอเมริกันฟุตบอล ใหญ่มากนะครับ โอเคนะครับ ถึงที่ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยว ต้องลงไปนะครับสิบนาทีนะครับ มีเวลาเหลือเฟือเราต้องกะเวลาไว้นะครับ เพราะบางทีรถติด เราไม่รู้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Life in U S A by เฮียเบิ้ม ลาสเวกัสด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time.